ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
นิทานชาติก่อตอนที่ 5.2 ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
ฝ่ายพ่อกวางเองก็รู้เรื่องนี้ดีและพยายามหาทางป้องกันไว้ก่อนอยู่เสมอมา นั่นคือเมื่อถึงเวลานี้เมื่อใดเขาก็จะนำพาเหล่าบริวารทั้งหมดไปอยู่อาศัยให้อยู่ไกลจากที่แห่งนี้และเมื่อพ้นฤดูกาลนี้ไปแล้วก็จะพาเหล่าบริวารกลับมาอยู่อาศัยยังที่แห่งเดิมอีกครา ในปีนี้ก็เช่นกัน แม้จะได้มอบหมายความรับผิดชอบให้ลูกทั้งสองเป็นผู้ดูแลเหล่าบริวารทั้งหมดไปแล้วก็ตาม แต่ก็ยังคงกระทำตนเป็นที่ปรึกษาให้และยังคอยชี้แนะในเรื่องที่เกี่ยวกันกับการดำรงชีวิต ดังนั้นเมื่อถึงฤดูกาลที่ต้นข้าว และ พืชไร่จะสุกงอมมาถึงอีกคราพ่อกวางจึงได้เรียกลูกทั้งสองให้มาพบอีกครั้งจากนั้นได้กล่าวออกมาว่าลูกรักเอ๋ย ตอนนี้ได้เวลาที่ต้นข้างและพืชไร่ต่างๆเริ่มที่จะสุกแล้วนะสัตว์ป่าดังเช่นพวกเรากำลังจะได้รับอันตรายจากมนุษย์อีกครา พ่อจึงอยากให้ลูกทั้งสองนำพาเหล่าบริวารแห่งตน ไปอยู่อาศัยยังที่แห่งอื่นก่อนเถิด ภายหลังเมื่อมนุษย์ได้เก็บเกี่ยวต้นข้าวและพืชไร่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ค่อยนำพาบริวารเหล่านั้นกลับมาดังเดิมลูกกวางทั้งสองถามกลับว่า พ่อจะให้เรานำพาบริวารไปอาศัยยังที่แห่งใดงั้นหรือ พ่อกวางกล่าวตอบว่า ลึกเข้าไปทางแนวป่าด้านนั้นมีภูเขาอยู่ลูกเห็นหรือไม่ที่บริเวณเชิงเขาลูกนั้นเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยขอให้ลูกทั้งสองจงนำพาเหล่าบริวารทั้งหลายไปยังที่แห่งนั้นเสียเถิด จากนั้นลูกกวางทั้งสองต่างก็ดำเนินการตามคำแนะนำของผู้เป็นพ่อ คือนำพาเหล่าบริวารแห่งตนไปยังที่เชิงเขาแต่กวางลักขณะกับกวางกาละไม่ได้ปรึกษากันว่าสมควรที่จะออกเดินทางไปในเวลาใดจึงจะเป็นเวลาที่จะปลอดภัย เพราะเส้นทางที่ใช้เดินทางนั้นเป็นทางที่ชาวบ้านมักใช้สัญจรไปมาด้วย ฉะนั้นจำเป็นที่จะต้อง รู้ว่าเวลาใดที่เดินทางจึงจะปลอดภัย เนื่องด้วยลักษณะนิสัยของกวางกาละนั้นไม่ฉลาดไม่รอบคอบจึงไม่ได้สนใจเวลาที่เหมาะสม จึงปล่อยให้เหล่าบริวารออกเดินทางไปไม่เป็นเวลาคือเช้าบ้างเย็นบ้างหัวค่ำบ้างเช้ามืดบ้างซึ่งเวลาดังกล่าวนี้ล้วนเป็นช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสม เป็นเหตุให้ชาวบ้านรู้และพบเห็นเข้าจึงร่วมมือพากันดักจับและล่าเอาชีวิตเสียไปเป็นจำนวนมากมาย จากนั้นชาวบ้านบ้างก็แล่เอาเนื้อกวางไปเพื่อประกอบทำอาหาร แต่ฝ่ายของกวางลักขณะผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดรอบคอบก่อนที่จะออก เดินทางก็มักจะสำรวจทางก่อนแล้วจึงหาเวลาและเส้นทางที่เหมาะสมเสมอ จึงพบว่าเวลาที่ปลอดภัยต้องเป็นเวลาช่วงเที่ยงคืน เพราะเป็นเวลาที่ชาวบ้านกำลังนอนหลับพักผ่อนกันจนหมดแล้วและเส้นทางที่ปลอดภัยคือเส้นทางที่เว้นระยะห่างจากบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของชาวบ้านนั่นเองเพราะจะได้ไม่สร้างเสียงต่างๆให้ชาวบ้านตื่นขึ้นมากลางดึกนั่นเอง เมื่อมีทั้งระยะเวลาที่เหมาะสมและเส้นทางที่ปลอดภัยแล้วกวางลักษณะก็นำพาเหล่าบริวารแห่งตนไปยังสถานที่ที่พ่อกวางได้แนะนำไว้และท้ายที่สุดก็ได้ไปถึงอย่างปลอดภัยไร้การ สูญเสียใดๆต่อจากนั้นกวางลักษณะกับกวางกาละต่างก็อยู่อาศัยยังสถานที่นั้นเป็นเวลายาวนานถึง4 เดือน เมื่อพ้นจากฤดูเก็บเกี่ยวของชาวบ้านแล้วกวางลักขณะกับกวางกาละต่างก็นำพาเหล่าบริวารกลับมายังสถานที่ที่ดั้งเดิมที่เคยอยู่อาศัย แต่กวางกาละกลับไม่คิดที่จะนำพาความผิดพลาดที่ผ่านมาของตนเป็นบทเรียน คือขากลับก็ยังนำพาบริวารเดินทางกลับมาในลักษณะเดิมคือไม่ได้เลือกเวลาและเส้นทางที่เหมาะสมคงปล่อยให้เหล่าบริวารเดินทางกลับมาตามใจชอบเช่นเดิม ผลก็คือชาวบ้านต่างก็พบเห็นกวาง ที่ เหลือจำนวนอยู่น้อยเหล่านั้นจึงพากันช่วยดักจับและสังหารจนหมดสิ้นแต่ยังโชคดีที่กวางกาลารอดปลอดภัยจึงเดินทางกลับมาถึงเพียงแค่ตัวเดียวฝ่ายของกวางลักขณะก็กระทำอย่างเช่นเดิมคือก่อนออกเดินทางก็จะสำรวจเส้นทางและเวลาที่เหมาะสมซึ่งเวลาที่ปลอดภัยคือเวลาเที่ยงคืนเวลาเดิมที่ได้เดินทางตอนขามา ส่วนเส้นทางก็ยังเป็นทางที่มีระยะห่างจากที่พักอาศัยของชาวบ้านเช่นเดิมนั่นเอง เมื่อได้ข้อสรุปเรื่องการเดินทางเช่นนี้แล้วกวางลักษณะได้เรียกประชุมเหล่าบริวารแล้วกล่าวขึ้นว่าพี่น้องทั้งหลาย พวกเรามาอยู่อาศัยยังที่แห่งนี้ได้4 เดือนแล้ว ฉันเองรู้สึกดีใจที่ทุกเหล่าพี่น้องทั้งหลายอยู่รอดปลอดภัยกันดีและอยู่ดีมีสุข บัดนี้ได้เวลาที่พวกเราจะออกเดินทางกลับไปยังถิ่นฐานเดิมของพวกเราแล้วเพราะพ้นจากฤดูเก็บเกี่ยวพืชผลไร่นาแล้ว แต่เพื่อให้การเดินทางในครานี้ของพวกเราเป็นไปอย่างปลอดภัยด้วยดีฉันจึงขอชี้แจงว่าให้พวกเราออกเดินทางพร้อมกันในเวลาเที่ยงคืนโดยตัวฉันนั้นจะออกเดินทางนำหน้าและขอให้พี่น้องทั้งหลายเดินตามมาอย่าแตกแถวอย่าไปเข้าใกล้กันกับที่อยู่อาศัยของชาวบ้านเด็ดขาด นอก ตัวรอดได้จากฤดูเก็บเกี่ยวของชาวบ้าน เมื่อสิ้นฤดูเก็บเกี่ยวจึงได้แต่เฝ้ารอการเดินทางกลับมาของลูกๆและเหล่าบริวารทั้งหลาย เมื่อเห็นลูกทั้งสองกลับมาด้วยความปลอดภัยก็ดีใจ แต่ก็รู้สึกเศร้าใจที่เห็นเพียงกวางกาละกลับมาเพียงลำพังผู้เดียวไม่มีบริวารกลับมาด้วยเลยแม้แต่ตัวเดียวตรงกันข้ามกับลักษณะที่เกิดกับกวางลักขณะที่เต็มไปด้วยเหล่าบริวารแวดล้อม จึงกล่าวออกมาว่าลูกลักขณะกับลูกกาละกลับมาครานี้มีความแตกต่างกันลูกลักขณะกลับมาท่ามกลางหมู่ญาติแวดล้อมแต่ลูกกาละกลับมาอย่างไร้ญาติ ด้วยที่กล่าวมาเช่นนี้เพราะมีประสงค์จะชี้ให้เห็นว่ากวางลักษณะมีศีลรู้จักสงเคราะห์บริวารคอยดูแลบริวารด้วยความห่วงใยส่วนกวางกาละมีลักษณะตรงกันข้ามไม่เคยสงเคราะห์บริวารไม่เคยเอาใจใส่ดูแลบริวาร ในที่สุดจึงต้องกลับมาอย่างโดดเดี่ยวอันหนึ่ง นิทานชาติกอเรื่องนี้ให้ข้อคิดว่าผู้ที่อยู่ในสถานะผู้นำหมู่คณะที่ดีนอกจากจะมีอำนาจแล้วจำเป็นที่จะต้องมีปัญญาและรู้จักการให้การเอาใจใส่ดูแลเหล่าบริวารด้วยความจริงใจหาไม่แล้วในท้ายที่สุดจะกลายเป็นคนที่โดดเดี่ยว เหมือน กันกับกวางกาละนั่นเอง